你们好，我们在第三课时间สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็อยู่กันในหน่วยที่ 3 นะคะ ที่มีชื่อว่า 时间นะคะ หรือว่าเวลาค่ะ ฟู่สีสู้จื้อนะคะ เราก็มาทบทวนคำศัพท์ตัวเลขกันนะคะ เริ่มกันที่หลิง 0ค่ะ อี 1 เออเหลี่ยง 2 三 3 四 4 五 5 六 6 七 7 8 9 9 10 10 ฟู่สีเลอเซินค่ะ แล้วก็มาทบทวนคำศัพท์อุ่นเครื่องกันนะคะ มาที่คำศัพท์บอกเวลาก่อนเลยค่ะ เตียน โมง เฟิน นาที ปั้น ครึ่ง เคอ15 นาที ช่า ขาดอีก ขาดไป มาทบทวนนะคะ การออกเสียงนะคะ การบอกเวลาแบบภาษาจีนค่ะ
第三课，时间。
热身。
听录音，跟读下列时间。
9点，8点10分，2点50，差10分3点，7点半，6点05，6点05分，5点1刻，5点15。
好的，我们来看表达。โอเคค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาถึงหัวข้อในบทเรียนวันนี้นะคะ ที่เป็นหัวข้อเปี่ยวตาหรือว่าการสื่อสารนะคะ เรามาเริ่มกันที่เซิงฉือค่ะ เซิงฉือก็คือคำศัพท์ใหม่นั่นเองนะคะ มาเริ่มกันที่คำแรกค่ะเซียนจ้ายนะคะ แปลว่าตอนนี้ เตียนนะคะ แปลว่าโมงนะคะ เมื่อกี้ทบทวนไปแล้วเนาะเฟินนะคะ นาทีนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะสั่งเคอนะคะสั่งเคอแปลว่าเข้าเรียนนะคะเดี๋ยวจะมีคำตรงกันข้ามกันอยู่ตรงนี้นะคะเซียเคอนะคะ เลิกเรียนสั่งเคอเข้าเรียนนะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ ปั้นนะคะ แปลว่าครึ่งนะคะ ครึ่งก็คือ 30 นาทีนั่นเองนะคะต่อไปตัวนี้ค่ะหวานนะคะ หวานในบทเรียนนี้แปลว่าช้านะคะ จริงๆแล้วหวานแปลว่าเย็นก็ได้นะคะ เวลาเย็นนะคะ หวานเนาะ ต่อไปข้ามมาที่ตัวนี้เลยนะคะ อีโฮ อีโฮแปลว่าหลังจากนะคะหลังจากอะไรนะคะแล้วก็บรรยายไปนะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะคง คงนะคะคำว่าคงมีตัว R ล้างท้ายดังนั้นเวลาออกเสียงนะคะห่อลิ้นขึ้นมาแม้ว่าลูกจะสังเกตว่าอักษรจีน2พยางค์ก็จริงไม่อ่านคงเอ๋อนะคะตัวนี้เดิมๆอ่านว่าเอ๋อใช่ไหมคะแต่พินอินบังคับให้อ่านออกเสียงพยางค์เดียวนะคะแค่ทำหน้าที่ม้วนลิ้นเวลาออกเสียงเท่านั้นนะคะก็เป็นคงนะคะต่อไปชื่อแปลว่าธุระค่ะต่อไปตัวนี้ค่ะ ทีเตะนะคะเป็นกริยานะคะแปลว่าเตะนะคะต่อไปถึงฉิวตะกร้อค่ะถ้าเราจะบอกว่าเตะตะกร้อก็พูดว่าทีถึงฉิวนะคะ ต่อไปตัวนี้เจี้ยนเมี่ยนนะคะเจี้ยนเมี่ยนแปลว่าพบกันนะคะต่อไป ถี่ยี่กวานถี่ยี่กวานแปลว่าโรงยิมนะคะ ต่อไปเหมินโคเหมินแปลว่าประตูนะคะเหมินโคก็คือหน้าประตูนั่นเองค่ะต่อไปคำนี้ค่ะปูเจี้ยนปูซ่านปูเจี้ยนปูซ่านก็คือ รอจนกว่าจะมาหรือว่าถ้าไม่เจอก็ไม่ไปนั่นเองนะคะ นะคะทีนี้เดี๋ยวลองฟังสำเนียงเสียงบ้างนะคะ
生词。
现在，点，分，上课，半，晚，下课，以后，空，是，踢，藤球，见面。体育馆，门口，不见不散。
นะคะต่อไปเราก็มาดูบทเรียนกันค่ะในบทเรียนนี้นะคะ หรือว่าเคอเหวินนะคะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับ เป็นบทสนทนานะคะของปาชัยกับซุลลี่เหมือนเดิมค่ะมาดูกันที่นะคะปาชัยพูดว่าอะไรนะคะปาชัยบอกว่าซุลลี่ เซียนใจจีเตียนนะคะการถามจีเตียนนะคะตัวนี้เป็นการถามเกี่ยวกับเวลาค่ะดังนั้นซุลลี่เซียนใจจีเตียนซุลลี่ตอนนี้กี่โมงนะคะ ซุลลี่ตอบว่าเซียนจ้ายปาเตียนสือเฟินนะคะตอนนี้ 8:10 น.
ปาชัยถามต่อค่ะว่า你们几点上课มีคำว่า几点อีกแล้วเห็นไหมคะ你们พวกเธอพวกเธอเข้าเรียน上课กี่โมงนะคะก็คือพวกเธอเข้าเรียนตอนกี่โมงนะคะซุลี่บอกว่า八点半8โมงครึ่งนะคะ半นะคะใช้ครึ่งเนาะ8โมงครึ่ง你们呢你们呢แล้วพวกเธอล่ะนะคะการถามเนก็คือถามย้อนคำถามเดิมนั่นเองนะคะว่าพวกเธอล่ะเข้าเรียนกี่โมงใช่ไหมคะถามสั้นๆ你们呢ต่อไปปาชัยนะคะตอบว่า我们九点上课พวกเรานะคะเข้าเรียนตอน9โมงค่ะจิ๋วเตียนนะคะ ซุลี่นะคะเลยอุทานเลยค่ะว่าเจ้อเมื่อวานเจ้อเมื่อวานนะคะเมื่อกี้หวานแปลว่าช้าใช่ไหมคะหรือแปลว่าเวลาเย็นนะคะแต่ในประโยคนี้เจ้อเมื่อวานไม่ได้แปลว่าเย็นอะไรอย่างนี้แต่แปลว่าช้าอะไรอย่างนี้นะคะ你们几点下课พวกเธอเนี่ยแล้วเลิกเรียนตอนกี่โมงนะคะ下课เลิกเรียนเนาะแล้วพวกเธอเลิกเรียนตอนกี่โมง ปาชัยบอกว่าอูเตียนอูเตียนก็คือ5โมงนะคะซุลี่เลยถามว่า下课以后你有空吗下课หลังอะไรคะ下课เลิกเรียนใช่ไหมคะมีคำว่า以后หลังจากใช่ไหมคะหลังจากเลิกเรียนนะคะ你们有空吗หลังจากเลิกเรียนพวกเธอนะคะทำไมคะมีเวลาว่างไหมนะคะ有空เวลาว่างนะคะมีเวลาว่าง ปาชัยเลยตอบว่า有空มีเวลาว่างนะคะหลังจากเลิกเรียนเนี่ยมีเวลาว่างไหมปาชัยบอกว่ามีเวลาว่างค่ะแล้วก็ถามต่อว่า你有什么事你有什么事เป็นการถามว่าเธอมีธุระอะไรนะคะหรือว่าเธอมีเรื่องอะไรนะคะซุนลี่บอกว่า五点15我和同学去踢藤球你去吗五点นะคะ5โมง5โมงเท่าไหร่คะ15 15โมง15我和同学ฉันและ เพื่อนร่วมชั้นเรียนค่ะ同学เพื่อนร่วมชั้นเรียนฉันและเพื่อนร่วมทั้งชั้นเรียนนะคะ去踢藤球去แปลว่าไปค่ะไปไหนคะไปเตะตะกร้อค่ะ踢藤球你去吗เธอไปไหมนะคะ5:15ฉันและเพื่อนร่วมชั้นเรียนเนี่ยไปเตะตะกร้อนะคะเธอไปไหม ปาชัยไปไม่ไปคะหาวอ่ะ ไปสินะคะหาวอ่ะก็คือเป็นการตอบรับว่าไปสิได้สินั่นเองนะคะใจหนาเจียนเมียนใจหนาเจียนเมียนนะคะใจหนาเป็นการถามว่าที่ไหนที่ไหนทำอะไรคะเจียนเมียนก็คือพบกันนะคะพบกันที่ไหนซุนลี่บอกว่า我们5:10 在体育馆门口见吧。我们พวกเรานะคะพวกเรา5点10分พวกเราตอน 5:10 น.在体育馆门口นะคะ体育馆แปลว่าโรงยิมนะคะเหมือนโขหน้าประตูก็คือให้ทำอะไรคะเจียนก็คือพบกันดังนั้นพวกเรานะคะพบกันนะคะที่หน้าประตูโรงยิมนะคะในเวลา 5:10 น.นะ ใช้ก็ตอบรับเลยค่ะหาวเตอโอเคนั่นเองนะคะปูเจียนปูซ่านก็คือรอจนกว่าจะมาหรือว่าถ้าไม่พบนะคะถ้าไม่เจอกันก็จะไม่ไปนั่นเองนะคะก็รออยู่ตรงนั้นนะคะภาษาจีนใช้คำวลีคำนี้ค่ะปูเจียนปูซ่านนะคะก็คือต้องเจอกันให้ได้นั่นเองค่ะอ่ะทีนี้นะคะมาลองฝึกฟังนะคะสำเนียงเสียงนะคะบทสนทนานะคะเสียงของซุนลี่กับปาชัยกัน
表达。
听录音，然后与同伴一起练习下列对话。
孙俪，现在几点？
现在8点10分。
你们几点上课？
8点半，你们呢？
我们9点上课。
这么晚，你们几点下课？
5点。
下课以后你有空吗？
有空，你有什么事？
5点15，我和同学去踢藤球，你去吗？
好啊，在哪儿见面？
我们5点10分在体育馆门口见吧。
好的，不见不散。
好的นะคะ我们来看扩展ค่ะทีนี้นะคะเราก็มาถึงบทเรียนนะคะ扩展นะคะหรือว่าแบบฝึกหัดเสริมนะคะก็เช่นเดิมนะคะเรามาเริ่มกันที่ คำศัพท์ค่ะ มาที่นะคะ扩展词汇นะคะก็คือทบทวนคำศัพท์นะคะ ของในบท扩展กันนะคะมาเริ่มกันที่หลิงนะคะก็คือศูนย์จำนวนศูนย์นั่นเองนะคะออกเสียงว่าหลิงนะคะภาษาจีนนะคะถ้าเราจะทับศัพท์เป็นตัวเลขก็ได้นะคะหรือว่าจะใส่เป็นตัวหนังสือก็ไม่ผิดนะคะต่อไปตัวนี้ค่ะซั่งอู่นะคะซั่งอู่แปลว่าช่วงเช้าตอนเช้าเวลาเช้านะคะใช้ซั่งอู่นะคะถ้าสลับกันนะคะเป็นเซี่ยอู่นะคะสลับอักษรจีนตัวหน้านะคะคว่ำลงนะคะเป็นคำว่าเซี่ยอู่จะหมายถึงเวลาบ่ายนะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะสือโฮสือโฮแปลว่าเวลานะคะนิยมใช้ในภาษาพูดนะคะถ้าภาษาหนังสือใช้สือเจียน 时间ก็แปลว่าเวลาเหมือนกันนะคะแต่ถ้าภาษาพูดนิยมนะคะพูดคำว่าสือโฮนะคะต่อไปตัวนี้ชานะคะแปลว่าขาดอีกขาดไปนั่นเองค่ะต่อไปตัวนี้จั่วนะคะเป็นกริยาค่ะแปลว่าทำนะคะจั่วเสริมเมืองทำอะไรนะคะต่อไปตัวนี้ค่ะถูนะคะพินอินหายไปนะคะถูซูกวานถูซูกวานแปลว่าห้องสมุดค่ะต่อไปตัวนี้นะคะสี่นะคะเป็นกริยานะคะแปลว่าเขียนนะคะ ตัวนี้จั่วเย่แปลว่าการบ้านนะคะดังนั้นภาษาไทยเราชอบพูดว่าทำการบ้านเราจะไม่ใช้คำว่าจั่วจั่วเย่นะคะเราจะพูดคำว่าเสียจั่วเย่ในภาษาจีนนะคะเสียจั่วเย่แปลว่าทำการบ้านนะคะต่อไปตัวนี้ค่ะหุยนะคะหุยเป็นกริยาแปลว่ากลับนะคะกลับอะไรหุยเจียกลับบ้านนี้นะคะต่อไปตัวนี้ค่ะเคอ15นาทีค่ะ ไปสุดท้ายค่ะฟั่นนะคะแปลว่าข้าวนะคะ ทีนี้นะคะให้ลูกลองฟังเสียง สำเนียงดูบ้าง
扩展词汇。
0，上午，时候，差，坐，图书馆，写，作业，回，课，饭。
好的นะคะ我们来看扩展对话นะคะแล้วก็มาต่อกันที่นะคะบทสนทนานะคะหรือว่าบทเรียนในหัวข้อแบบฝึกหัดเสริม扩展กันนะคะก็ยังเป็นบทสนทนาระหว่างปาชัยกับซุนลี่เหมือนเดิมนะคะปาชัยนะคะถามว่าเซียนจ้ายจีเตียนนะคะประโยคนี้ลูกจำไว้เลยนะคะเซียนจ้ายจีเตียนก็คือเป็นการถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะเราสามารถเอาปรับประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันได้นะคะ ซุนลี่ตอบว่าอะไรคะตอนนี้กี่โมงแล้วซุนลี่ก็บอกว่าปาเตียนหลิงอู่ใช่ไหมคะปาเตียนหลิงอู่นะคะก็คือ8โมงใช่ไหมคะ8โมงเท่าไหร่คะหลิงอู่หลิงก็คือ0อู่ก็คือ5ก็คือ8โมง5นาทีนั่นเองนะคะปาเตียนหลิงอู่ ปาชัยเลยถามต่อว่า你们几点上汉语课你们พวกเธอ几点กี่โมงทำอะไรคะ上汉语课คำว่า上นะคะกับคำว่า课แปลว่าเข้าเรียนใช่ไหมคะแต่มันมีคำว่าฮั่นหยี่นะคะที่แปลว่าภาษาจีนมาคั่นกลางแสดงว่า上汉语课ก็คือเข้าเรียนวิชาภาษาจีนนะคะตอนกี่โมงนะคะพวกเธอเนี่ยเข้าเรียนวิชาภาษาจีนตอนกี่โมงนะคะซุนลี่เลยบอกว่า上午九点นะคะก็คือ กี่โมงคะ ตอนเช้า9โมงก็คือ9โมงเช้านั่นเองนะคะ上午9点ค่ะปาชัยนะคะเลยถามต่อว่า什么时候下课什么时候下课นะคะก็คือ什么时候时候แปลว่าเวลาเวลาอะไรทำไมคะ下课ก็คือเลิกเรียนนะคะก็คือเลิกเรียนเวลาอะไรนั่นเองค่ะซุนลี่บอกว่า差十分10点差แปลว่าขาดอีกขาดไปขาดอีกกี่นาทีคะ十分ขาดอีก10นาที十点ก็คือขาดอีก10นาที10โมงนะคะขาดอีก10นาที10โมงแสดงว่าตอนนี้เวลา9โมงเท่าไหร่คะลูก9:50นะคะก็คือ差十分10点นะคะขาดอีก10นาทีนะคะ10โมง ปาชัยค่ะถามต่อว่า下课以后你做什么下课以后มีคำว่า以后แปลว่าหลังจากเลิกเรียนนะคะ你做什么หลังจากเลิกเรียนเธอทำอะไร ซุลี่บอกว่า我去图书馆写作业你呢我ฉัน去ไปนะคะไปไหนคะ图书馆นะคะไปทำอะไรคะ ไปเสียจั่วเย่ก็คือไปทำการบ้านก็คือซุลี่บอกว่าฉันไปทำการบ้านที่ห้องสมุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ถามกลับค่ะว่า你呢แล้วเธอล่ะแล้วเธอล่ะก็คือถามย้อนประโยคเดิมนะคะแล้วเธอล่ะทำอะไรใช่ไหมคะปาชัยบอกว่า我去体育馆打篮球ฉันไปนะคะไปไหนคะ ไป体育馆ฉันไปโรงยิมไปทำอะไรคะ打篮球ไปเล่นบาสเกตบอลก็คือปาชัยจะไปเล่นบาสเกตบอลที่ โรงยิมนั่นเองค่ะทีนี้ซุนลี่เลยถามต่อว่า你什么时候回家你什么时候回家回家แปลว่ากลับบ้านนะคะเธอกลับบ้านเวลาอะไร นะคะถ้าไม่ถามจีเตียนใช่ไหมกี่โมงเนี่ยคนจีนนะคะถ้าไม่ถามจีเตียนกี่โมงนะคะเราก็ถามเป็น什么时候ก็ได้เวลาอะไรนะคะถามได้สองแบบเนาะถามเรื่องเวลาค่ะปาชัยนะคะจะกลับบ้านตอนกี่โมงคะ12点一刻12点一刻ก็คือ12:15 นาทีนะคะ一刻นะคะแปลว่า15นาที刻ก็แปลว่า15นาทีนะคะทีนี้นะคะซุนลี่เลยบอกว่า那我们一起吃饭吧那我们一起吃饭吧ก็คือนั้นนะคะนั้นทำไมพวกเรานะคะ吃饭กินข้าวเป็นยังไงคะ一起ด้วยกัน一起吃饭ก็คือกินข้าวด้วยกันนะคะนั้นพวกเรากินข้าวด้วยกันนะนะคะนะนะคะปากก็คือเสียงน้ำเสียงนั่นเองค่ะทีนี้นะคะมาลองฟังเสียงสนทนานะคะ ฟังเสียงเหล่าซือแล้วนะคะก็มาฟังเสียงซุนลี่กับปาชัยกันบ้าง
扩展。
听录音，然后与同伴一起练习下列对话。
现在几点？
8:05。
你们几点上汉语课？
上午9点。
什么时候下课？
差10分10点。
下课以后你做什么？
我去图书馆写作业，你呢？
我去体育馆打篮球。
你什么时候回家？
12点一刻。
那我们一起吃饭吧。
เติมนะคะก็นะคะสำหรับเคอเหวินนะคะ 表达และ扩展ในบทเรียนนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนะคะมันเร็วไปนะคะหรือเราซื้อพูดเร็วไปนะคะให้ลูกนะคะย้อนนะคะย้อนกลับมานะคะฝึกฟังซ้ำๆนะคะแล้วก็ฝึกออกเสียงตามนะคะภาษาจีนลูกก็จะได้พัฒนานะคะฟังให้เข้าใจนะคะจะได้นำไปใช้ได้ถูกต้องค่ะ好的，那今天我们就到这，再见。